วันนี้ขับเบนซ์124 แวนมาเป็น 4 สูบครับ
หรืออ๋อ
2003 คือข้างหลังมันจะเป็นเบาะเปิดขึ้นมาเป็นแถว 3 ได้
อ๋อ
เมืองไทยผมว่าแวนหายากกว่าถ้าเป็นแวนฝาท้ายมันจะดูดได้
อะไรครับผม อุ้ยพี่ตาก็ดูดได้นะครับ
พี่ดูได้ ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อแทนผมชื่อแทนครับ วันนี้ขับเบนซ์124 แวนมา ส่วนตัวเป็นคนชอบแวนมากกว่า 2 ประตู คือแวนกับ 2 ประตูนะ ปัจจุบันอะราคามันก็พอๆกันนะครับ แต่ว่าก็คือพอเป็นแวนมันก็ชอบแวนมากกว่าตรงที่มันดูคลาสสิกกว่า
ครับ
เมืองไทยผมว่าแวนหายากกว่า ใช้งานจริง ๆดีครับ คือแต่ยังไม่ได้ลองเอาไปบรรทุกอะไรนะครับ แบบ
อืม
ขนคนเยอะๆ แต่ว่า
เป็นเครื่องสี่สูบ
เป็นสี่สูบครับ
หรืออ๋อ
2003
ใช้งานประหยัดไหมครับคันนี้
ใช้งานไม่ประหยัดครับ
ไม่ประหยัดเปลือง
สัก 8 โลลิตร8 โลลิตรได้
อ่า
ดูแลไม่ยากแต่ว่าต้องต้อง maintenance มันนิดนึง อู่ก็ไว้ใจได้ครับ ก็เขาก็ restore ใหม่ให้
อ
เกือบหมดเลืย
ม
อย่างพวกอะไหล่เครื่องช่วงล่างทั่วไปอะครับ จะไม่แพงมาก แต่มันจะมีจุดแพงคือ
ครับ
แวนช่วงล่างหลังเป็นไฮดรอลิกครับ พอช่วงล่างหลังเป็นไฮดรอลิกโช้คเอาว่าคู่หนึ่งก็ก็เหมือนได้โช้คแต่งสีต้นรถทั้งคันเลยอะครับ
ครับ อ
หืรือแบบพวกที่มันหายากๆอย่างยางขอบประตูหลังอะไรเงี้ยครับก็เส้นละก็มีเส้นละหมื่นอะไรเงี้ยครับ
ม อ๋อ ครับ เบิกศูนย์หรือว่าซื้อจากออนไลน์เอาครับ
เบิกเบิกศูนย์ครับ แต่ว่าที่อู่อย่างอู่ที่ผมทำอะเขาเบิกศูนย์แต่เบิกศูนย์เมืองนอก
อืม
เพราะว่าศูนย์เมืองไทยณตอนนี้เห็นเขาว่ามันแพงกว่าแวอ่าเบนซ์หนึ่งสองสี่สี่สูบอะครับโค้ด
อ๋อ
B อะมันจะได้เป็นล้อฝาตบ แต่คันนี้ได้มาเป็นล้อล้อเขาเรียกว่าล้อสิบห้ารู เป็นล้อที่จริง ๆ ล้อตัวเนี้ยครับติดมากับตัวพวก 6 สูบ พวก 300e 300TE อะไรพวกเนี้ยครับจะได้เป็นล้อนี้
เหมือนเจ้าเจ้าของเก่าเขาเปลี่ยน
อ่าใช่เจ้าของเก่าเขาน่าจะเปลี่ยนมา
อ๋อ
พวก 4 สูบ2 200 230 นะครับ จะได้เป็นฝาตบซะส่วนใหญ่
รถเคยทำสีไหมครับ ดูมันแห้งมากเลย
ไม่เคยครับรถไม่เคยทำสี อันนี้สีเดิมเลยครับ ราคา
สำหรับคนที่อยากเล่น
สำหรับคนที่อยากเล่นถ้าซื้อจบก็เตรียมไว้สัก 7-8แสน
อืมฮึ
มันก็มีตั้งแต่ที่ผมเห็นมีตั้งแต่4 0 0แสน5 0 0แสน6แสนก็มีครับ แต่ว่าอย่างคันนี้ที่มาปุ๊บเนี่ยปัญหาคือรถมันจอดนานนะครับ มันก็ช่วงล่างก็พังระบบน้ำมันก็เสื่อมอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องมาทำใหม่ก็
อืม ภายในมีการแบบ restore เบาะเบอะ
ภายในยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ อันนี้
โชว์หน่อยครับ โชว์หน่อยโอ้โห
จะมีเก้าอี้เกะกะนิดนึง
นี่มัน กว้างขวางนะครับ พี่ตาพี่ตารีวิวการนอนหน่อยสิครับ
เข้าไปนั่งเข้าไป
ยาวมากเลยนะครับเนี่ย
นอนได้เลย
พี่ตาขายขายแวนคันนู้นแล้วซื้ออย่างนี้เดียครับ
ถูกกว่าเยอะเลยอ่ะผมเห็นราคาแล้วเนี่ย
เออเจ็ดแปดแสนเลยครับ
พี่ตาชอบนอนท้ายรถ
มันสามารถพับเบาะเข้าไปอีกได้นะครับ
มาบอกได้อีกนะครับ
พับได้ครับ คือข้างหลังมันจะเป็นเบาะเปิดขึ้นมาเป็นแถวสามได้ แต่ว่าคันนี้ไม่มีครับ
อ๋อ
มันก็เป็นแค่ที่เก็บของทั่วไป
เบาะอะไรไอ้ล้ออะไร
ล้ออะไรอยู่นี่ครับ ล้ออะไรอยู่ข้าง
โอ้
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันมีมีสิ่งมีชีวิตนิดหน่อยครับ
เดี๋ยวฉีดแล้วฉีดแล้วเอามากินเอามากิน
มันมันอยู่มาหลายเดือนแล้วครับ
อ๋อเหรอ
เมื่อสักสามเดือนก่อนผมเปิดมาก็เจอแล้วก็หายไป
ไม่ ไม่ตายด้วยไม่ตายด้วย
อันนี้ฝั่งนี้เป็นล้ออะไรครับ ฝั่งนี้จะเป็นพวกชุด
ปฐมพยาบาลเหรอครับ
ปฐมพยาบาลกับพวก
อืม
ไฟเอ่อป้ายฉุกเฉิน
ปฐมพยาบาล
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคำอธิบายของพยาบาลนิดนึงพยาบาลคนใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ แต่
ไม่
ก็ต้องคน
นี่ไง
ไม่
เนี่ยครับ
ยาแดง
ไม่ผมไม่รู้นึกปฐมพยาบาลรถมันอย่างเงี้ยไม่ใช่
อันนั้นเขาไม่เรียกปฐมพยาบาลพี่
หมดอายุหมด
คืออะไรอ่ะ ที่ของรัฐบาล
ฮะปฐมพยาบาลนี่มีชุดนี้
ชุดชุดปฐมพยาบาลครับ
พี่ตะพี่ตะลองใช้ไหมฮะ
นี่มีปีนี้เลยเนี่ย
เดี๋ยวน้องถอยรถทับพี่ตาหน่อย
อ่ามีมี
ใช้ของ
ชุดอะไร
อ๋อ
ชุดปั๊มหัวใจใช่ไหม
ยังอยู่เลยปฐมพยาบาล
A D A A D A D เนี่ย
หมดอายุสักประมาณปีเก้าเก้าครับ
โอ้
อ๋อ ยังอยู่เลยนะ
ก็คือติดรถมานะครับ โอเค
แล้วรุ่นใหม่มีไหมครับ
ขอบคุณมากมากๆเลย
ครับผมรุ่นใหม่
รถอะไรเบนซ์รุ่นใหม่มีไหมฮะ
รุ่นใหม่มีอยู่ครับ
อ๋อ
รถ
รุ่นใหม่มี
รุ่นใหม่ก็ยังมีนะ
รถพี่ตะมีไหมฮะ
ผมผายปอดเป็น
อะไรครับผม
ถ้าเป็นแวนฝาท้ายมันจะดูดได้
ยังไงครับดูดได้
มันจะเป็นประตูดูด
อุ้ย
อุ้ย
อ๋อ
อุ้ย
พี่ตาก็ดูดได้นะครับ
พี่ดูได้
ยัง
นี่เสียรถบ่อยจะมาเอางี้ใช่ไหม
ดูภายในหน่อยได้ไหมครับ
ครับผม เอาเลยครับ เปิดเปิดดูได้เลยครับ
เอาเจ้าของรถนำเนี่ยครับเผื่อมีอะไรซุกซ่อนอยู่ครับ
อ่ะ
ไม่มีอะไรนะครับ
มีหมานั่งอยู่ตัวหนึ่งครับ
อ๋อโอเคเดิมๆก็คือเป็นแบบนี้มีแอร์มี
เดิมๆเป็นแบบนี้ครับ มีถ้าเป็นโค้ดโค้ด B โค้ด C จะมีลายไม้ตรงนี้แล้ว แต่ถ้าเป็นโค้ด A จะไม่มีจะเป็นแผงประตูเป็นหนังไปเลย โค้ด A คือมาก่อนเป็นตัวแรก
มาก่อนอ๋อ gen gen หนึ่ง
แล้วมันค่อย facelift มาเป็นโค้ด B แล้ว
gen สอง
facelift เป็นโค้ดโค้ด
อืม
C
ได้ครับ มีอะไรอยากจะแนะนำคนที่อยากเล่นเบนซ์ W124 แวนบ้างครับ
คือตอนเนี้ย
แนะนำซื้อซื้อมาแล้วขับเยอะๆครับ ไม่ขับแล้วพัง จริง ๆ มันก็รถทุกคันแหละครับ แต่อย่างคันนี้จอดทิ้งไว้อาทิตย์หนึ่งจอดนิ่งๆเลยก็จะเริ่มเริ่มมีอาการละเริ่ม
เช่นอะไรครับ สตาร์ทไม่ติด
ไม่ใช่ครับ มันจะเป็นอาการที่มันมันไม่ได้หนักครับ แต่ว่ามันจะค่อยๆเสื่อมแบบบางทีเวลาเราเปิดมาอย่างเงี้ยเกจน้ำมันเริ่มขึ้นช้าอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างล่าสุดจอดไว้นานก็อันนี้ไม่รู้เกี่ยววะนะครับ
อื ม
จอดไว้นานขับขับอยู่สักพักหนึ่งฟิวส์ขาดดับทั้งคันเลย เหลือแค่เครื่องกับพวงมาลัยที่ใช้ได้ที่เหลือไฟดับหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับด้วย
อืม
คือจะบอกว่าเห็นน้องรีวิวน้องแทนรีวิวนะรู้สึกว่าโหอยากจะได้คันนี้สักคันละ
ครับ ครับ
นะฮะผมว่า
จัดเลยครับจัดเลยครับ
นะเยี่ยมเลยครับ
ชอบกระจัดประหยัดทำไมครับ
ครับใช่ครับเราไม่ประหยัดอยู่แล้ว
ผมว่าพี่ตาก็ต้องเป็นแบบเบนซ์แวนทึบกระจกทึบๆมืด
ตู้ทึบครับ ตู้ทึบแล้วก็ติดเป็น
ตัวเดิม
ๆไปซื้อไอ้โม่งเนี่ยครับ
ตะแกรง
ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ
ครับผม
กับน้องปอปอเนี่ย ประกบติด
มาเลยครับมามาด้วยกันมาเราต้องมีนี่ด้วยนี่ต้องมีอะไรนะ ต้องมี prop
ไม่พอ
ติดขอบ
อุ้ยใช้งานได้ดีมากเลยเบาะนุ่มมากเลยอ่ะ
ไหนพี่ตาโยกหน่อยครับโยกหน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้ครับ
สู้สู้ซีตองได้ไหม
โอ้ยไม่เอาเดี๋ยวน้องรถน้องเขาเสียนะครับนะ
นี่ไฮโดรลิกไม่มีเสียไฮโดรลิก
เอ้ย ไฮโดรลิกครับ
ไม่ใช่เสียเสียเสียรถ
อ๋อเสียรถเหรอ
ไม่เสียไม่ใช่เสียเด็ก
เสียรถ
ทำท่าเสียรถนะวันนี้ต้องต้องสุภาพหน่อยเดี๋ยวน้องเดี๋ยว
โยกหน่อย เราต้องสุภาพหน่อย
มันรถเบนซ์ไงไม่ใช่รถเคเล่นหลายๆท่า
อ๋อ